Shapes to shoot! At the theatres of the game, you are welcome to. He goes for goal! It's in! Goes for goal! He's got going for goal! And has a pop! Fantastic! That is a
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ไอคอนใหม่เข้าเกมแล้วนะครับ เป็นสุดหล่อริคาโดกาก้าในร่าง เอ ซี มิลานนะครับ ก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ที่มาที่ไปของกาก้าร่างนี้ก็คือวันที่ สิบหก ธันวาคมปี สองพันเจ็ด ครับ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก คู่ชิงชนะเลิศหรือว่าฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับ ระหว่างโบคาจูเนียร์พบกับ เอ ซี มิลานนะครับ ซึ่งแน่นอนครับมิลานเอาชนะโบคาไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง นะครับ สี่ ลูกมาจากลูกนี้ก่อนฮะ ลูกแรกนะครับ กาก้า แอสซิสต์ให้กับฟิลิปโป อินซากิ ลูกที่สอง เป็นกองหลังขึ้นมายิงครับ อเลสซานโดเนสตาสุดหล่อเหมือนกันเลย แล้วโชว์ฟอร์มสุดเด่นมากนะครับ หลายคนบอกว่านี่เป็น magic กาก้าเลยนะ ลูกนี้ฮะ เข้าทำประตูได้หนึ่งประตูฮะ กระชากมาแล้วยิงยัดเข้าไปครับ แล้วถอดเสื้อ I belong to Jesus หรือว่าฉันเข้าถึงพระเจ้า แล้วลูกที่สี่ตบท้ายด้วยฟิลิปโป อินซากิ และเป็นกาก้า แอสซิสต์เช่นเคยนะครับผม จบเกม เอ ซี มิลานคว้าแชมป์สโมสรโลกในปีนั้นได้สำเร็จนะครับ เป็นยุคของอันเช่นะฮะ และนี่คือ action รูปโปรไฟล์ของกาก้าครับ แต่ว่าอันนี้เป็นรูปจริงนะฮะ ส่วนรูปเกมก็เป็นรูปเสื้อสีแดงนะครับ หน้าก็ออกจะแนวการ์ตูนนิดนึงนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เกมคงมีเหตุผลแล้วครับ วันนี้จะมารีวิวให้ดูนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เคย preview ก่อนที่จะออกมาจริงๆ วันนี้ออกมาจริงๆแล้วนะครับ นี่เป็นริคาโดกาก้าในวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับ เมื่อใส่ชุดโมเดลของมิลานแล้วทำเวลตันเนี่ยจะมีค่าพลังตันทะลุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ที่ตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ เลยทีเดียว เท้าหลักคือเท้าขวานะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรนะครับผม ตำแหน่งหลักคือมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยตัน หนึ่งร้อยหนึ่ง อย่างที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวลองจับแต่ละตำแหน่งดูนะว่าจะมีค่าพลังน่าสนใจหรือเปล่านะครับ ยืนปีกซ้ายได้ด้วย เอส เอส ได้ด้วยปีกขวาก็ได้นะครับ ซี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะ เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยหนึ่งร้อยนะฮะ ถ้าขยับเล่นเป็นปีกซ้ายนะครับ เก้าสิบแปด นะครับ ปีกขวา เก้าสิบหก นะ แต่ เก้าสิบหก นี่ยังไม่ได้ boost นะ ถ้า boost ก็เป็น เก้าสิบแปด นะครับ ซี เอฟ เก้าสิบสาม นะฮะ แต่ถ้าเป็น เอส เอส เนี่ยหนึ่งร้อย นะฮะ เดี๋ยวต้องดูในเกมนะว่าจะยังไงบ้างนะครับผม ถ้ายืน ซี เอ็ม เอฟ เนี่ยก็จะตกลงไปนะ เพราะบางคนเล่นแผนที่ไม่มี ซี เอ็ม เอฟ นะ จะเป็นยังไงฮะ ถ้า ซี เอ็ม เอฟ เนี่ย เก้าสิบห้า นะ เก้าสิบห้า นี่ boost ได้อีก สอง แต้มนะครับ ถ้าเกิดกด Position Booster ก็เป็น เก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับผม แต่ว่า เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเหมาะสุดแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังนะครับ ว่าจะเป็นยังไงมาดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตอน preview ผม ทำให้ดูแล้วรอบหนึ่งนะฮะความสามารถในการเติมเกมรุกเนี่ยเก้าสิบสี่นะครับ ball control dribbling tight possession นะครับเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดครองบอลอย่างเทพเลยแบบนี้นะครับผมส่งสั้นส่งยาวอุ้ยส่งสั้นเก้าสิบเจ็ดครับส่งยาววางบอลยาวเก้าสิบเอ็ดนะเหมาะกับการทำชิ่งเลยฮะแบบนี้จบสกอร์ finishing ครับเก้าสิบห้านะครับผมใช้ได้ทีเดียวนะฮะสำหรับการยิงนะฮะยิงลูกฟรีคิกนะครับแปดสิบนะอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโรนัลดินโญ่ไปนะฮะลูกปั่นไซส์ แปดสิบเจ็ดนะครับก็พอปั่นได้นะครับ speed เก้าสิบเจ็ด speed ต้นเก้าสิบเก้านี่นะฮะสะใจตรง speed ต้นนี่แหละครับ kicking power ยิงแรงเก้าสิบสี่ยิงแรงเก้าสิบสี่ตรงกรอบเก้าสิบห้านะครับผมความแข็งแกร่งแปดสิบสอง balance เก้าสิบสี่ความอึดเก้าสิบสี่นะครับผมแล้วก็การใช้เท้าซ้ายนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะ skill เนี่ยมีสิบ skill นะครับสี่ skill เป็น skill ครองบอลนะครับก็มี Sombrero Cross Over Turn หรือว่า Ronaldo Chop นะครับ Cut Behind and Turn Step on Ball Control นะครับผม skill ยิงก็มีปั่นไกล Long Range Drive มีฮะยิงพุ่งพุ่ง Long Range Shooting มีนะครับ heel trick ลูกตอกส้น one touch pass เอาไว้ทำชิ่งนะครับ through passing แทงทะลุช่อง weighted pass วางบอลยาวนะครับแล้วก็ playing style ของกาก้าจะเป็น hole player หรือว่าตัวสอดขึ้นไปทำประตูนั่นเองนะครับ วันนี้ริคาโดกาก้านะครับปรากฏตัวใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะครับถือว่าฮือฮามากนะครับก่อนหน้านี้ก็ปรากฏตัวในเว็บ Database นะครับซึ่งผมเคย preview ไปแล้วบน PES พี ซี นะฮะ ไม่คิดว่าจะมาไวขนาดนี้นะครับเพราะว่าก็มีข่าวหนาหูว่าเอ๊ะเนย์มาร์จะมาหรือ เปล่าเนย์มาร์ไอคอนของ
Milan get themselves a two-goal cushion.
บาร์เซโลนานะแต่สุดท้ายก็ เป็นริคาโดกาก้าครับ
Well, at one nil, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
นาทีนี้ใคร ก็ได้ครับกา ก้าเนย์มาร์มาได้หมดนะฮะขอให้มา ครับแบบนี้
Winning belief one way and that losing feeling the other.
เนย์มาร์ค่อย มาสัปดาห์หน้าครับอย่ามา พร้อมกันเลยทองไม่มีฮะ <laughs> ทองไม่ค่อยมีช่วงนี้ <laughs> อ่ะ
It's wrestled off the ball.
สำหรับใน PES พี ซี เนี่ยหน้าเหมือนมากนะครับแต่ว่าใน PES Mobile เดี๋ยวให้ดูชัดๆปั่นลูกนี้ไงพอยิงเข้าแล้วก็จะได้ดูหน้าตาชัดๆนะครับถ้าดีใจก็จะนี่ชี้ขึ้นฟ้าแบบนี้นะครับ
Making their presence felt.
รูปหน้าเนี่ยอาจจะแบบดูถ้าเทียบกับ PES พี ซี เนี่ย PES พี ซี PES Console PES พี เอส โฟร์ เนี่ยจะเหมือนกว่ากันเยอะเลยนะครับในคลิปที่ผม preview ให้ดูนะพอเป็นโครงหน้าใน PES Mobile เนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าสเปคมันต้องลดลงนะครับ แต่ก็เค้าโครงก็ได้อยู่นะยังหล่ออยู่นะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนตัวจริงนะฮะอาจจะแบบ โครงๆอาจจะแบบแนวการ์ตูนนิดนึงนะฮะเพราะว่าหน้ากาก้าหน้าใสนะหน้าใสคิ้วหนานะครับเพราะฉะนั้นอาจจะออกแนวการ์ตูนการ์ตูนนิดนึงนะฮะโดยเฉพาะรูปโปรไฟล์นะครับผม เนี่ยครับดูกันอีกทีนึงนะฮะรูปโปรไฟล์นัดที่เจอโบคาจูเนียร์นะแต่ว่าในเกมเนี่ยจะเป็นเสื้อสีแดงนะครับก็เข้าใจว่าเกมน่าจะปรับนะฮะไม่ให้เหมือนกับ รูปจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่งั้นก็อย่างที่เรารู้กันนะฮะ เอซีมิลานเนี่ยไม่ได้มีลิขสิทธิ์ด้วยนะครับอาจจะเซ็นสัญญากับนักเตะอย่างเดียวไม่ได้เซ็นสัญญากับสโมสรไงก็เลยต้องหาวิธีแบบนั้นนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกลูกหนึ่งที่ยิงได้นะครับหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะ ไม่ใช่ร่างผีกาก้าที่เอาชนะแมนยูในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ครับ สุดท้ายแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ร่างนั้นนะครับ ไม่แน่นะ ถ้าเกิดมีกาก้าร่างอื่นอีกเนี่ยอาจจะเป็นร่างแมนยูก็ได้แต่ร่างนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะอันนี้แบบ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เป็นทางการเกมระบุมาแล้วนะว่าเป็นแมตช์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ร่างไม่ใช่ร่างผีกาก้าอย่างที่หลายคนอาจจะเดาไว้ในตอนที่ฐานข้อมูลมาตอนแรกๆนะครับทุกคนแต่มาร่างไหนก็มาเลยครับระดับกาก้าแล้วเนี่ยค่าพลังแบบนี้และความสามารถแบบนี้เนี่ยโอ้โหโหดแล้วฮะทุกคนความสามารถหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเอ่อการครองบอลแล้วก็ speed ต้นเนี่ยนะครับและจังหวะการยิงไกลก็ทำได้ดีนะดูฮะพอกระชากแล้ว speed ต้นแล้วมันเป็นอะไรที่ perfect สมบูรณ์แบบสำหรับ เอ เอ็ม เอฟ สาย hole player นะ สอดขึ้นไปทำประตูหาพื้นที่แทงทะลุช่องเนี่ยเหมาะเลยสำหรับใครที่ชอบแบบแผนชิ่งชิ่งทำ one two แทงทะลุช่องนะจริงอยู่ว่าเราสามารถกดชิ่งนำทางได้นะฮะแต่ถ้าเกิดไม่กดเนี่ย hole player ก็เติมบ่อยสอดบ่อยอยู่แล้วครับ บางคนก็ชอบ hole player ที่ยืน ซี เอ็ม เอฟ นะยืน ซี เอ็ม เอฟ ก็ยืนต่ำลงมาหน่อยยืนต่ำกว่า เอ เอ็ม เอฟ นะครับผมแล้วก็ชอบให้ ซี เอ็ม เอฟ เนี่ยสอดขึ้นไปยิงนะครับผมแต่ว่า ถ้าเป็น ซี เอ็ม เอฟ บางคนเนี่ยบางคนก็เน้นไม่อยากให้ ซี เอ็ม เอฟ เนี่ยสอดขึ้นไปเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวหลุดตำแหน่งแล้ว ซี เอ็ม เอฟ ต้องช่วย ดี เอ็ม เอฟ ด้วยไงก็เลยชอบ เอ เอ็ม เอฟ ที่เป็น hole player มากกว่าอย่างเช่น Bruno Fernandes อะไรประมาณนั้นนะสไตล์ประมาณนั้นนะครับผม แล้วมาเป็นกาก้าค่าพลังตันหนึ่งร้อยหนึ่งแบบนี้เนี่ยแล้ว speed ดีแบบนี้ความสามารถแบบนี้เนี่ย hole player แบบนี้เนี่ยโอ้โหสุดๆเลยครองบอลก็ดีนะฮะเปิดบอลก็ดีนะครับโดยเฉพาะการเปิดบอลสั้นนะฮะเอาไว้ทำชิ่งเนี่ยเหมาะเลยแล้วมี skill สนับสนุนในการทำชิ่งด้วยนะฮะ one touch pass through passing นะฮะมีด้วย ดูจังหวะนี้นะจะใช้ โรนัลโด chop นี่ chop ใส่เลย cross over turn นะครับ skill โรนัลโด chop นะฮะมีติดมาด้วยนะครับสำหรับกาก้านะอันนี้จับบอลยาวแต่งมาเลยแต่งมาเลยพยายามฝืนครับฝืนมาอีกฝืนมาโอ้ยล้มเข้าทางครับเล่นต่อ <laughs> ไปได้ต่อนี่มี cut behind turn ด้วยนะครับจังหวะที่ จะต้องหมุนตัวพลิกตัวหมุนกลับมานะครับ แต่บางทีมันก็ติด cross over turn นะเพราะว่ากดคล้ายๆกันนะครับ ดูจังหวะนี้เมสซี่เบิร์นไปแล้วตักอีกทีหนึ่งคือไม่จำเป็นต้องเป็นตัวจบก็ได้นะฮะเป็นตัวเชื่อมก็ได้นะครับ นี่จังหวะทำชิ่งฮะ มี skill แทงทะลุช่องมี skill ทำชิ่ง one two นะครับแล้วส่งสั้นดีแบบนี้การออกตัว ball control การจับบอลมันลงตัวสุดๆอ่ะแล้วการยิงด้วยนะครับ เท่าที่เห็นจุดอ่อนของกาก้านะฮะจะมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ stamina นะครับผมคือถึงแม้ว่า stamina จะอยู่ที่เก้าสิบกว่านะครับผมแต่ เท่าที่ลองใช้เนี่ยมีมีเหนื่อยนะฮะพอเหนื่อยปุ๊บเนี่ยในช่วงท้ายเกมเนี่ยมีเหนื่อยแล้วแสดงอาการให้เห็นนะฮะว่าศักยภาพเนี่ยลดลงเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการครองบอลการยิงหรือ speed นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะ เอ่ออาจจะมีปัญหานิดนึงถ้าเกิดว่าใช้งานหนักเกินไปนะอาจจะเป็นเพราะว่าผมรีวิวด้วยผมก็เลยใช้งานหนักเกินไปคือได้บอลแล้วส่งให้กาก้าให้กาก้าเป็นตัวทำไงก็เลยอาจจะใช้งานหนักนะครับแต่พอไปเล่นเป็นทีมเวิร์กจริงๆเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เล่นเขาหนักจนเกินไปเหมือนที่ผมเล่นนะครับผมเพราะฉะนั้นปัญหานี้อาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ
Contest, and he's
เนี่ยฮะเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับนาทีที่แปดสิบกว่าแล้วล่ะ แรงหมดแล้วนะครับหลอดแดงแล้ว ดูอาจจะวิ่งเหนื่อยๆแล้วนะครับแต่ก็ยังพาบอลแล้วก็ทำประตูได้ อาจจะเจอปัญหาแบบนี้นะสำหรับใครที่เน้น <laughs> เน้นให้กาก้าเป็นตัวทำเกมนะครับแต่ผมเชื่อว่าเวลาเล่นจริงๆก็คงไม่ได้แบบมีใครมาชงให้กับนักเตะคนเดียวแล้วฮะบอลเล่นสิบเอ็ดคนเนาะ ศักยภาพลดลงเยอะเลยนะครับถ้าเกิดว่า stamina หมดนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ส่วนจุดอ่อนด้านอื่นถามว่ามีไหมข้อดีเยอะเหลือเกินจุดเด่นเยอะเหลือเกินค่าพลังสูงด้วยนะครับแล้วมี ข้อด้อยอย่างอื่นหรือเปล่านะครับเท่าที่สังเกตเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะก็อาจจะมีบ้างจังหวะปั่นเนี่ยนะครับอาจจะค่าพลังการปั่นอาจจะน้อยนะอาจจะไม่ค่อย ถูกใจสายปั่นมากนักนะครับผม สายปั่นอาจจะคิดว่าเอ๊ะปั่นเยอะๆกว่านี้ดีไหมถ้าปั่นเยอะๆกว่านี้นะฮะเคลสักเก้าสิบห้าบวกนี่โอ้โห perfect เลยฮะใช้จังหวะปั่นได้นะครับผมแต่แต่แค่นี้ก็ปั่นได้แล้วนะเพราะมี skill long range drive ไงดูจังหวะการครองบอลนะฮะความคล่องความพลิ้วเนี่ยฮะ ผมคิดว่าถ้าปั่นดีกว่านี้อ่ะมันจะแบบเล่นมันกว่านี้เยอะเลยนะฮะจังหวะเมื่อสักครู่ชนโคนเสาด้วยปั่นไม่ได้ก็ยิงยัดเลยแล้วกันนะ ผู้รักษาประตูซองแตกซะงั้นฮะ ถ้าไม่ได้ยิงปั่นแล้วก็มันก็จะติด long range shooting ไงคือ skill ยิงพุ่งๆนะฮะหลายจังหวะนี่ยิงพุ่งแล้วสะใจนะครับ แต่ที่สำคัญคือสอดดีนี่แหละฮะเป็น hole player ไงเติมตลอดอะ แล้วเติมแบบไม่ต้องสนใจเกมรับไงคือถ้าเป็น ซี เอ็ม เอฟ เรายังต้องพะวงกับเกมรับไง ซี เอ็ม เอฟ มันต้องช่วย ดี เอ็ม เอฟ บ้างใช่ไหมแต่ว่า เอ เอ็ม เอฟ คือคุณเติมไปเลยคุณไม่ต้องกังวลเรื่องเกมรับไง วนไปวนมาแล้วปั่นนี่แหละฮะผมพยายามที่จะให้เห็นว่าการปั่นเนี่ยอาจจะสู้ เนย์มาร์เมสซี่เบคแฮมไม่ได้นะครับนี่สับใส่เลยโรนัลโดช็อปนะครับ แล้วผัวพันอยู่แล้วพาไปได้แล้วยิงยัดซะเลยแต่ดูจังหวะนี้นะ เดวิดเบคแฮมฮะกลับมาเล่นกับมิลานนะอินซากี้ต่อมาแล้วนี่ฮะ hole player เติมมาแล้วยังไง กดด้วยซ้ายซ้ายก็ยิงได้นะ ความคล่องแคล่วสามนะครับความแม่นยำสามนะครับเท้าซ้ายแล้วดีใจแบบนี้ชี้ขึ้นฟ้านะครับเป็นเอกลักษณ์ของ ริคาโดกาก้าอยู่แล้วนะฮะ นี่ฮะสอดขึ้นมาแบบไม่ต้องกดชิ่งนำทางมานะครับจังหวะแบบนี้เนี่ย สุดๆถ้าเกิดว่าใครเล่นแผนที่มี เอ เอ็ม เอฟ สองคนนะฮะจับโรนัลดินโญ่ยืนคู่กับกาก้าไปเลยนะฮะทำ full icon มิลานไปนะตุ้ม โคตรสะใจเลยลูกนี้ โคตรสะใจเลย สุดๆครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับส่งท้าย
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Going through. Up to meet it. Little chance. Ukraine take the lead. Now it's just hits one! Pulling on all their resources now. Driving on now. What can they conjure from here?